เอาไว้นั่นเลยให้มันกินกัน ขอสีเขียว
นี่ฮะกำลังจะไปเที่ยวน้ำตกนะครับ ทางขึ้นก็จะยากๆหน่อยนะฮะ เด็กๆนะครับอยากไปเที่ยวน้ำตกเราก็พาไปครับ ไม่ได้ครับกำลัง เสียวอยู่นะฮะ <laughs> นี่นะ รถไฟกำลังจะมาด้วยครับมา โอ้มีวัยรุ่นนะครับโอ้โห เดี๋ยวไปดูครับทางขึ้นน้ำตกจะเป็นอย่างไร
เปิดแล้ว น้ำตกวังหินลาดตรงเนี้ย
ทางนี้เหรอ
นา นาเหรอ
นี่ครับอ่างเก็บน้ำมา
อืม รีสอร์ทรีสอร์ทแอนด์คาเฟ่
มีครับวัยรุ่นไปกันแล้วครับโอ้โหตามไหมครับ โอ้โหดูครับมา เห็นแต่หนุ่มๆทั้งนั้นนะ
สวน
เปิ้ลนี่ชอบเลย เรียบเลยครับมา โอ้โห ดูครับทางไปครับโอ้โหดูทางครับโอ้ย
ทางดิ ว้าวทาง
โอ้ย
ตายแล้วตายแล้ว
โอ้ดูครับโอ้โหธรรมชาติสุดๆครับ
เอ้ยใจเย็น
ดูฮะ
ดูควาย
ดูครับโอ้โหธรรมชาติสุดๆแปวแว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 ว
เฮ้ย พี่น้ำ น้ำตกไปทางนู้นแล้วพี่ขึ้นมาเลยพี่ไปอยู่ในตรงนั้นน่ะ
ดูครับโอ้โห ปอนมาปอนแล้วปอนเขากลับกันแล้วปอนโอ้โหปอน
ธรรมชาติ
ดูธรรมชาติครับโอ้โหลิซ่าบอกว่า
ควาย
สวยนะฮะโอ้โหครับ โอ้โหเพื่อน
ด้วยนะ
เอ๋
ในปอนเต็มเลยฮะโอ้โห ดูครับโอ้โหดูฮะ
อุ้ยพี่ขนาดในกระจกมัน
อุ้ย
เออ
ยังถ่ายชัดขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้โทรศัพท์พี่แพงไง นั่นแหละเฮ้ย
อ๋อตรงนี้ใจเย็น
นี่ครับมันตกวังหินหอตรงไป ไปครับ
อุ้ยใจเย็น
ไปครับลิซ่าบอกใจเย็นนะ
จบรถก่อน
มีการตรวจด้วยครับโอ้โหถือว่ามาตรการใช้ได้ครับมาตรการโควิดแบบนี้
ทำมาขอแล้วทำมา
แมสกัดเลยแมสใส่แมส
ใช่ไหมครับ
หลบของ
ดูครับโอ้โหโอ้โหจริงจังเหลือเกินครับคนนี้ดู วิ่งพาไปหาที่จอดครับโอ้โหน่ารักมากเอ้า
สงสัยต้องเสียทิปซะแล้ว
ไอทีวิ่งออกมานี่อะไรครับเนี่ย
อืม
โอ้โหคนเพียบเลยฮะดูครับทางลงไปนะฮะบอกว่าลงไปข้างล่างเนี่ยเหรอต้องข้ามน้ำเนี่ยเหรอ ใช่ไหม
ทำไง
โอ้โหต้องข้ามน้ำนะครับ
พี่อย่าลงน้ำ
ดูครับโอ้โห โอ้โห เนี่ยโอ้โหคิดไกลจริงเกินไปแล้ว <laughs> นำทางโดยครับเจเปิลฮะเจเปิล แล้วก็หนุ่มปอนนะฮะโอ้โหเจเปิลนี่นำหน้าเลยครับเจเปิล
ตายห่าแล้ว
นี่ครับโอ้โหสาวสาวลิซ่าโอ้โหนี่ครับไปกับเขาด้วยครับมา
โอ้ยพี่เอ้ยจะถ่ายอะไรเนี่ย
<laughs> นี่ฮะหนุ่มเค้กครับโอ้โห เอาด้วยครับ <laughs> นี่ครับคนเตรียมเสบียงนะฮะ น้ำตกนะครับนี่ฮะ คนเพียบเลยครับ นี่ฮะ
นี่เป็นไงคนเยอะเห็นไหมข้างใน เราจองต่อเขา
เนี่ยพาเด็กๆมาเล่นน้ำนะครับ นู่นนะครับคนนู้นนี่อยากเล่นสุดนะคนนู้นฮะ
ก็ไปสิไกด์ก็ลงสิ
มันลึกปะน้ำมันไม่ลึกหรอก งั้นกันลง
คนเยอะไหมความมั่นใจ
เที่ยวไม่เต็ม
เฮ้ยโมไปได้ว่ะโมไป
มีปลาด้วย
จบ ลอยไหมโม
ไม่ลอยเลย
พี่นาจะลองลอยดู แต่ไม่มี
การทำตรงนี้
ใส่สตาร์ทเลยปะล่ะ
ป้าน้อยน้อยไหน
โอ้ยเย็น
แค่คุยกับหมาดิ คุยกันรู้เรื่องไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
ไม่อยากหาถ่าย
โมเกิดวันไหน
น้ำ นี่ครับ สาวกัดเขาชอบนะฮะโอ้โห นะครับ
ขอจานเขาไปหมดแล้วขอจานไหม
ตั้งใจ ของใหม่ครับของใหม่
อ้วนทำไมมันได้5 ใบอ่ะ
ฮะ
ทำไมมันได้5 ใบอ่ะ ของเราดี12
ฮะ
กินมาม่า
กัด แล้วเล่นแมวซ่อนผ้ากันหรือไงล่ะเนี่ยฮะ
โทรศัพท์เดี๋ยวควรโทรศัพท์ควร
เดี๋ยวสิจ้าสตัง
สวัสดีครับผม ชื่ออะไรครับผม
คือกิตติศักดิ์นันทวงศ์ครับ
อะไรนะครับ
กิตติศักดิ์นันทวงศ์ครับ
อ๋อ กิติศักดิ์นันทวงศ์
ไม่ใช่เพื่อนเล่นอย่าเห็นว่าเป็นเรื่อง หรือเธอคิดว่าการ
มันแค้นหลอดมากเลยเนี่ย
ใครอะ
ไอ้ดำน้อยมันแค้นหลอดมากถ้าเห็นหลอดมันกัด
เดี๋ยวควรสวัสดีควร
เดี๋ยวสิจ้าสตัง
จะลืมพรเฮ้ยพี่บอลเอาดิ เบิร์น โอ้ย
ใช่ไหม ใช่ไกลอะ
ไกลมึงด้วยไกลกู กูลองไว้ไหมไปถามว่ามึงกูไหน
ไปอ่ะ เดี๋ยวพี่ เดี๋ยวเลยพี่มาดิไปเปล่า พี่นี่เราข้างในพี่
โหบอกไปทอกเลยกูง่ายโพสหรอก
เฮ้ยจังไงเนี่ย ไอ้บุญมาละไอ้บุญ คิวนี่หรอก ทำไงวะ ขนาดนี้นิ้วก้อยกูยังปวดขนาดนี้ เนี่ยนะ
อากัดยืนคู่กับพี่หมู
เปิดดีกัดเปิด
เปิดเลย
เปิดเปิด
เอาไป
ไปอีกรอบนึงโอ้โหแม่
Happy birthday Happy birthday
โอ้โห โอ้โห
เอากัดไปอวยพรให้พี่ดำเร็ว
โอ้เดี๋ยวโผล่มามันได้ก็หาไม่เจอ
ร้องเพลงด้วยแล้ว
โชคดีร่ำรวยนะคุณดำนะ
ดี
Happy birthday
to you
Happy birthday
วัน วันอยู่จันทร์โชคดี มาด้วยนาเนอะนะนาเอ้ย ทั้งผัวทั้งเมีย ให้เราไม่รวยกัน เดินทางปลอดภัย
หลาน
ขาดแคล้ว
ไม่จำเป็นต้องเครื่องใหญ่โตแล้วเราเลี้ยงเขามาก
แค่นี้ไอ้พวกนี้เนี่ยเดี๋ยวเขาจะมาด่ามันนี่ เดี๋ยวเขาจะ